เอากดต่อก่อน
เออวันนี้อาจารย์หมอไม่อยู่ด้วยเธอต้องดูแลบ้านนะมีใครมามีของมีแขกมาบ้านไหมดูดิ มีใครมาหามั้งไหม
นี่เขาเป็นตัวโควิดอยู่2 คน
ไหน
จะเช็ดกระจกไม่มีน้ำยาน้ำย
น้ำมันขึ้นเอง
เออ
าวางไว้นี่ไปไหนก็ไม่รู้
โอ้ยยังมีผู้หญิงมาเลยครับ
เนี่ยช่วยทำงานหน่อยดิ ทำพิธีเนี่ยเยอะแยะ
มาดิ
เดี๋ยวก่อนยังไม่ถูกยัง
มึงอยากได้ เอาไม่ได้ยังคือว่าเจ้าสิเทคก็เฮ็ดเจ้าสิซื้อก็ซื้อเจ้าสิออกเข้าไปก็ไปเขาสิจับเจ้าแล้ว
อะไร
เออเออเออ
จับเป็นด้วย
เออ
อะไร
นี่ฉันเอาคนมาช่วยเธอแล้ว
เอายอมกลับได้เนี่ย
ยังไม่ถูยังไม่ถูยังไม่
น่ะหน่อยอะไรเนี่ย กับ
แล้วมึง
ฝาด
คนงานฉันนักหนาเนี่ย
ออกไปไหมพวกกูไม่ได้มึง
อ่ะยัง
เอออย่าไอ้ตาล
ไม่บอกมึงเองนี่พวกมึงแบ่งเงินพวกมึงไปอ่ะ
เออเออ
ไม่ได้แรงไม่ได้แรง
แล้วทำอะไรกระจกมึงก็ไปทำกระจกสิมึงไม่ให้กูทำอ่ะ
อืม เออ
มันจะน้ำยามันหมดแล้ว
ไม่ต้องมึงออกไปดิมึงอยากได้เลขนี้มึงกลับดิมึงก่อน
เออ เธอจะให้เขาถูพื้นไหมหรือยังไงเอาให้แน่
ใช่ให้ฝาดให้ฝาดให้ฝาดก่อน
กวาดบ้าน
ไอ้กวาดก่อนไอ้กวาดก่อนแล้วก็ถูทีหลัง
ฝาดก่อน
ก็วางหนีไม่ต้องไม่กวาด่
ไม ฝาดอยู่ข้างใน
มึงออกไปซะกูทำกับอีอ้อม
เออเออเออเอาเขารู้
ออกไปซะ ซื้อเคียงยังนี่
งานเขาอ่ะโอเคโอเคเพื่อน
มาแล้วนะคนอื่นแล้วไม่ยอมนะคนเฮาอ่ะ
ใช่ เขาเป็นเจ้าของบ้านเขาต้องดูแล
ฟังนะพี่
เออ
พี่หน่อย
เออพี่หน่อยฟังหน่อยฟัง
พี่หน่อยฟังไม่ต้องเอาเงินให้ค่อยซื้อเองแล้วอ่ะ
เออ เออเออเออ
กวาดบ้านถูบ้านแล้วก็เช็ดกระจกแค่นั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วเจ้าทำอะไรอ่ะ
ก็ฝาดก็ทำด้วยกันนี่แหละ
มาพูดให้คนอื่นแล้วไม่ทำทำไมอ่ะ
เออ อ่ะช่วยกันไงลูกช่วยกันเพื่อน ช่วยกันช่วยกัน
แล้วเดินเข้ามาทำไมมึงไม่ไปซื้อเองเหรอหวยอ่ะ
อืมอืม
พศอ่ะ
คุยเรื่องเดียวกันไหมเนี่ยไอ้ตาลไอ้ตาล
พศ
เขาคุยกับเธอเรื่องเดียวกันไหมตาล
เราก็มา
นะฮะเรื่องการฝาดเขานะเดี๋ยวดูนะ
อย่าเข้ามาเขาเข้าทำงานเขาจะบอกว่าหรอกเขาจะบอกมีเงิน
เวลา เขาทำงานเนี่ยเขาจะไม่ให้ใครยุ่งนะไม่ยุ่งของเขา
มีใครโทรมากวนเจ้าหรอกแล้วก็บอกได้ไม่กลับได้
เขาจะทำคนเดียวเนี่ยคือเราทำงานช่วยกันนะ
ต้องหา
แต่ลมเขาเนี่ยบอกเขาจะทำอะไรไหมคะเนี่ยเขาจะทำเนี่ยค่อยๆแอบดูก่อน แอบดูก่อนเดี๋ยวไปย่าซูมให้ เดี๋ยวซูมให้เนี่ยเวลาเขาฝาดเขาจะอะไรนะ เวลาเขาทำนี่ไม่ได้มันไม่ต้องเลยโปงการอะไรไม่ได้เลยเวลาเขาทำเนี่ย นิสัยเขาเป็นคนอย่างนี้ป้าจะซูมให้
ป้าใครอยู่ในนี้
ซูมให้เห็น
มาปิดแอร์ดิ
นี่นะ
หน่อย
ทำเนี่ย
เปิดแอร์ไปเหรอ
ไม่ได้เปิด
ต้องออกอากาศไหม
เขาจะทำเนี่ย เขาทำงานของเขาง่วนเลยล่ะ มีไฟย่า
เอ้ยฝาดดีๆเดี๋ยวมาฝาดตั้งแต่ตรงนี้เลยีมาล้วงเนี่ยตรงเนี้ยเต็มเลยเนี่ย
นี่ม ไฟย่าซูมให้นะ
มาเฮ็ดเดี๋ยวไปเฮ็ด
ซูมให้ เห็นไหมเห็นปะเนี่ย
ไปช่วยไงมีปัญหาก็ไปรับดิ
เนี่ย
คนทำได้แย่แล้วมาพูดมันงี่เง่าเนี่ยมันไม่ให้กูก็ลองดิ
เนี่ย เออเฮ้ยวันนี้เพื่อนเป็นอะไรวะอารมณ์เสียอะไรวะเนี่ย
จับเป็นด้วย ไปถามเอาเองพวกมึงมีปัญญาอะไรจะเอาตัวนี้ออกได้
เอาแล้วฉันจะรู้ไหมล่ะเธออารมณ์เสียอะไร
ก็กูไม่ช่วยมึงตามมาดิมึงก็ได้มึงจะอุ้มมึงไง
เอา แล้วเธอไม่ช่วยหน่อยเลย
โอ้ย
เมื่อกี้เธอช่วยอยู่แบบอะ
เอาอีนี่ไปใช้เงินกูให้ได้รถเก๋งกู
เออ
มึงจะโทรไหม
เป็นอะไรอารมณ์เสียอะไร
โทรไหม ต้องถามมึงก่อน มึงทำให้เสร็จหน่อยอีอ้อน
อารมณ์เสียอะไรเนี่ย เออ
ข้าวเอามะพร้าวน้ำหอมมาฝากสี่ถุง
ไหนอะ
เดี๋ยวเนี่ยอยู่ในรถคันเนี้ย
อยู่ไหน ไหน
ป้าบอกว่าเอามาแช่ตู้เย็นป่ะให้หมอ
มึงมาทำไม
เออเอาไม่เอา ไอ้เพื่อนเมื่อกี้เรารับพัสดุเพื่อนนะ
ที่ไหนมา
หลานนึงอ่ะหลานน่ะเอาพัสดุส่งพัสดุมาให้
วันไหน
วันนี้เดี๋ยวไปเอามาไปเอาที่ลุง
มาถึงนี่ แล้วเงินน่ะ
ยังไม่มีเงินยังไม่ส่งเขาส่งแค่ของกินมาให้เฉย
อันนี้น้องสาวไงส่งมาให้อ๋อเงินพรุ่งนี้ก็โทรมา
น้องสาว เดี๋ยวรอหลานส่งเงินมาให้
อ๋อส่ง พรุ่งนี้ป้ารอรับโทรศัพท์นะลูก
พัสดุลุงเขารับป้าไม่ได้รับไงลุงเขารับ
ดีใจด้วยครับที่ได้พัสดุ เทียน
ป้าไม่ได้รับ รอแป๊บนึง
ไอ้ยามส่งมาให้ วันนี้มาวันนี้
ไม่รู้เหรอคนไหนส่งมาให้รู้เหรอ ชื่ออะไร
ดูก่อน
ดูก่อนดู
วันที่บ้านเลย
ดูเพื่อน
ไม่ให้บัตรตัวตรง เดี๋ยวนะ2 วันค่อยนี่มาใช่ป่ะ
เดี๋ยวไอ้ส่วนเงินเดี๋ยวรอโทรมาก่อน
เออโทรมา
ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้
ไหนพัสดุ
ล้วงเอาเอง ล้วงเอาเอง
โอ้ยรองเท้า
เฮ้ยอะไรดีดีดิทำมันเล่นดิว่าเพื่อน
ขอบคุณมากยาย
งู
อะไรเฮ้ยตลกแล้ว
งูยาง
ของกิน
ไอ้สรุปสองไง
ไม่ใช่
งู
มึงดูดิดูให้ดีดิเพื่อน
ตัวไหนพัสดุ
มันอยู่ในถุงป้าเอาให้ยังพัสดุมันส่งมา
ป้าหยิบให้ดีดิ ถุงเกือบว่า
ไม่ใช่
ไม่ยกไปทำไมแล้วเขาก็ไม่เอามาให้น้องวะชื่ออะไร
มัน นี่มาเอานี่
แดงใช่ป่ะครับ
เดินมาสิเพื่อน
งูเนี่ยเหรอ
มันมีที่ไหนเลยบ้าเอ้ยงูบ้าเลยอยู่ในร้านฉันเล่ามึงก็เดินมาเอาสิเพื่อนเอ้ย
แล้วตรงนี้เขาเรียกกาแฟ
เอามึงมาเอาของ
นะ
ป้า มึงสงสัยมัน เฮ้ยเพื่อนมาเอาของก่อน ไอ้ เฮ้ยเพื่อน
เจ้าหยิบมาเองเพื่ออยู่ชื่อน้องคุณใส่ไว้
มา
งูไม่เอาอ่ะ
เอา
เมอร์คริสต์มาสครับผม
ไอ้ป่าพัสดุมาละ พัสดุ
เอาปลา
เอาบ้าดิ
เอาตัว งูตัวงู
ไม่มีก็เปิดดูก่อนสิ
นี่เอาไปให้ใครปะ จะเดินบอลไปให้หมอปลา
ก็ชื่อฉันไงพระหลานเอาชื่อฉันเป็นหลัก
เอามอบรางวัล
ไม่เอาชื่อฉันแล้วส่งให้เจ้า
งูเปิด เราจะเอาไปเปิดดูเจ้าประกาศอย่างนี้
อะไร
เอาสมจิต
ของมึงไม่ใช่เหรอ
เจ้าเปิดสิเพื่อน
ก็ของมึง
มันเป็นชื่อของฉันเขาส่งให้เจ้าหลานเจ้าทำนี้ทุกครั้งอ่ะ
ไปจำให้เจ้าเลย
ก็มันเป็นชื่อฉันแต่เป็นของของเธอก็โทรมาบอกอยู่
ไปจำ เอาก็ถ่ายรูปก่อน
ก็ท้ายก็เปิดดูสิ
มองไปเปิดเรา
เจ้าก็เปิดดูสิพัสดุน่ะโอ้โหเปิดดูสิ
ไม่ได้ของพ่อก็ต้องเปิดเองไอ้ปอเขาบอกอยู่ยากไม่ยาก
แต่ฉันจะเปิดได้แล้วฉันเอาหมดฉันเอานะ
ให้เด็ด เฮ้ย ป้าอยู่เด็กมันน่ากลัวลุงรับดีๆ
แกเปิดสิ ไม่เอาก็เปิดดูสิพัสดุเจ้ามันชื่อฉัน
เอาไม่เอาค่อยจะเปิดให้ถอยนะ
เปิดอ่ะ เปิดสิ แกมากลัวอะไรวะ เอ้า
โยนโยนโยน
แหมรับพัสดุจะตื่นเต้นตื่นเต้น
จับอันนี้ขี่ข้างๆใช่ไหม
โยนโยนดิ
ไม่ใช
บอกว่าไป่
โยนดิโยน
อันตรงงู
เอาเปิดสิเอาเปิดจะดู
ลูกค้าจับมันใส่นี่ไง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เปิดใส่ลูกก่อน
เอาเปิดที่ฉันมีมารยาทนี่ไม่ลองเปิดก่อนแล้วมันเป็นของเธอ
มันกลัวมันว่า
ฉันจะเปิด
งูให้แล้วเดี๋ยวค่อยๆแย้มนะ
ไม่มีที่ไหนแล้ว
งูเขียว จับตัวได้
เอ้ย
จับตัวจับจับตัวโอ้ย
ดูดิ เอ็งดูก่อนเปิดดูก่อน
เจ้าจับก็จับเปิด
เอ็งเจ้าเปิดดูก่อนเปิดดูก่อน
เรียกอะไรวะ งูยาง
ใช
อันจ่มูกตัวทำจมูก
ป้านี่ก็ส่งของกินมาให้หรือเปล่าดูดีๆดิ
เอาถ่ายรูปนะคะ
เออ
แอน
อะไรอ่ะ
N N N N
อะไรอ่ะ
โจ้
อะไรไหนดูดิ
พัสดุ
นี่ของจริงอยู่นี่
หลวงบอกไม่ให้โอ้ยเฮ้ย
ไหนดูดิดูของกินดิ
เขาอยากเข้ามาเขากลัวจะยอมใส่เจ้าเขาจะจับคอแล้วก็การส่งไหมครับเขาจะเข้าไป
เออเออเออเอาเดี๋ยวฉันทำนี่
อยู่เฉยๆจับ
กูอยู่เฉยๆก็มาเข้าใกล้มึงเนี่ยกูกลัวมันกันแหละ
ได้ไหมไหนจับ
ลีลาจะเปิดก็ลีลาอยากรู้มันคืออะไร อะไรอ่ะ
การส่งวิเอาอะไรให้เสร็จ
มันคืออะไรวะ
เริ่มแล้วงูหนังยาง
ใช่เหรอ
งูเขียว
ใช่เหรอ
เกี้ยว112วิธี
เคียว112รู้ได้ไงว่าเคียว112ฮะเฮ้ยไอ้ยอย่าเล่น
ไอ้ก็เดิน
ฉัน อย่ามาแกล้งใครกันแน่วะ สมจิต
นี่ฟันหัวแม่งเลย
สมจิต
ไป เดี๋ยว
สมจิตสมจิต
จะจับมัน เฮ้ย
สมจิตไปดู
เอามันใส่ไม่นิ่มใส่ไม่นิ่มใส่ไม่นิ่ม
เออไปนี่
เอาลงลงลงเอาใส่ไม่นิ่ม
เออ
เขาเรียกไงโอ๊ย เอาไปใส่นิ่มไม่นิ่ม ลงก่อนพี่
อะไร
เอาป้า
มาพาไปฮะมา
เก็บดี
เอาไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหน ไปไหน จะไปไหนเนี่ย ไปไหน ไปไหนเพื่อน
เอางูหนังใส่พ่อพี่
เออไปใส่นิ่มเนี่ย ใส่นิ่มเลย
เอาใส่นิ่มลงลงว่าอยู่ใส่นิ่มนี่
เออ เออใส่นิ่มแม่งเลย
ลงลงมันเอาอยู่ดี
เออใส่มาเลย มันอยากแกล้งดีนักแกล้งกลับคืนไปเลย เออคนไหนที่มันแกล้งเจ้าน่ะเจ้าใกล้กลับคืนจะถกเสื้อทำไมวะ
มันจะตกเพราะหน้าตาดี
เออ
นั่นก็ว่า
เออเออ สมจิตพูดกับใคร พูดกับใคร อยู่ในห้องน้ำก็พูดคนเดียวได้เหรอ ฮะสมจิต จะพูดทำอะไรเข้าไปทำอะไรในห้องน้ำ เฮ้ยเพื่อนทำอะไร ใครทำอะไร สมจิต ทำอะไร เออรู้ว่าห้องน้ำทำอะไรอ่ะ <laughs> บ้าหรือเปล่า เอาดีๆทำอะไร ทำอะไรนะ
เอาเยี่ยว
เยี่ยว
พูดถึงพายุมา
ก็เห็น แล้วคุยกับใคร
แต่มันไม่ได้พายุหรอกป้า
เจ้าคุยกับใครในห้องน้ำ
คุยให้ฟัง
คุยให้ฟังคุยกับใครเรา
มีบ้าน
ฮะ ไม่คุยกับใคร
ไปคุยเลย
คุยคนเดียวมันคุยคนเดียวได้เหรอ เออเก่งอ่ะ
มันไม่ได้พายุคุยแบบว่า
ว้ายเยี่ยมเว้ยคุยคนเดียวได้เว้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม